สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่การเยี่ยมชมห้องน้ำของโรงเรียนบ้านซับอีลุม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ภูมิใจนำเสนอ สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านซับอีลุม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ ประวัติโรงเรียนบ้านซับอีลุม โรงเรียนบ้านซับอีลุม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดสี่ หมู่ ห้า ตำบลโคกปรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านซับอีลุม มีนักเรียนอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คนค่ะ โรงเรียนบ้านซับอีลุม มีบุคลากรทั้งหมด แปด คน แบ่งออกเป็นผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการ สาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน และนักการภารโรงอีก หนึ่ง คน
สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านซับอีลุม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สุขาดีมีความสุข
โรงเรียนบ้านซับอีลุม มีการปรับปรุง ซ่อมแซมห้องน้ำตามหลัก ห้าสอ เพื่อให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ หนึ่ง สะอาด ไม่มีคราบ ไม่ส่งกลิ่นเหม็น สอง สะดวก มีกระดาษชำระ มีอุปกรณ์ที่ใช้จัดการภารกิจส่วนตัวครบทุกห้อง แถมยังมีสมุนไพรดับกลิ่นเหม็นทุกห้อง สะดวกต่อลมหายใจ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะคะ สาม สบาย มีห้องน้ำอยู่ใกล้อาคารเรียน ห้องน้ำโล่ง หายใจไม่ติดขัด สี่ สุขลักษณะ มีกระจกไว้ใช้ส่อง มีอ่างล้างมือ อากาศถ่ายเท หายใจสะดวก ห้า สวยงาม มีสีสันห้องน้ำที่สดใส น่ามอง และเด็กๆชอบ ต่อจากนี้ก็อย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาด ให้ห้องน้ำน่าใช้อยู่เสมอนะคะ
ขอบคุณครับ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย